สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนทำอะไรวะ LoGo นะครับ ก็ จะมาสอนทำแบบง่ายๆในโทรศัพท์นะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ก็คิดถึงนะครับ ก็ วันนี้จะมาสอนทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็นี่เลย ตรงนี้ครับ นี่ ไอ้ Line Camera หรือว่า อลิสอะไรวะโคโคสิตแล้วเอาไอ้สัตว์ ก็เลยก็เข้าไปครับ นี่ เชียใช่ไหม แล้วก็เข้าไปแกลเลอรี่ นะครับปึ๊บ เราก็เลือกรูปนี้มาแล้วผมจะทิ้งลิงก์ให้โหลดไว้ ก็เลือก นะครับ ก็ ทีนี้ นี่เลือกฟอนต์ใส่ตัวหนังสือก่อน อะไรดี เอา อะไรดี เอา นี่ โอ้เล็กโอ้ยนี่ เอา จังใดดีนอ สำหรับฟอนต์นี่ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ มันมีให้โหลดอยู่เนี่ย เยอะแยะ นะ นี่ดีกว่า โหดดิ ใช่เปล่า แต่ขอบต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ขยายตามที่ชอบเนี่ยขอบเป็นสีขาวมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ขอบก็ พอละ ต่อไป ก็ ใส่อะไรสักหน่อยทีวี ทีวีตัวเล็กเนี่ย เพื่อที่จะเนี่ย มันเป็นเหี้ยอะไรของมึงสัตว์ ทีวี หรือว่าทุกท่านจะแปะ อยู่ข้างก็ได้ แปะอยู่บนก็ได้ เอาตามใจ เอาแปะอยู่บนดีกว่า เอา ใหญ่ๆไปเลย ทีวี มันก็จะเหมือนกับเราตัดไปนะครับ ส่วน ตกแต่ง เนี่ยก็นี่หัวใจ ตัด แล้วรูปภาพที่ท่านจะตัดมานะ ผมไม่มีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรนะที่จะตัด สมมติเราจะเอาเป็น แบบไหน สแตน แบบประวัติ เอา อันไหนวะ อันนี้ดีกว่า ก็ใส่ลงไป ผมแนะนำให้ใส่ภาพก่อนนะครับ มันจะสวย นะ นี่ก็ กดลูกศรลงบันทึกเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไอ้รูปวงกลมนี้ให้ แล้วก็ส่วนรูปภาพไอ้ที่เอามาใส่นี้เพื่อตกแต่งเนี่ย พิมพ์ไปใน Google ว่า สีดำแล้วมันก็จะออกมาให้โหลดกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะเนาะ คลิปหน้าเจอกันครับ ไหมครับ เอาชีวิตรอดของผมนี่เอง ก็ได้สร้างเซิร์ฟใหม่นะ เซิร์ฟเก่าแม่งคุณเบิ้มระเบิดทิ้งไปละ นะ ก็ จบเพียงเท่านี้กัน ไปแล้วครับ